พุ่งเข้าหน้างานนะคะ ทางมันเหนืดค่ะ นี่กำลังจะพุ่งเข้าหน้างานนะคะ โอ้ โอ้ คือเอียงสิ เอียงแบบนี้พี่น้อง โอ้ ถึกโอ่งแตกแท้ๆ ละ เอียงคักอยู่ โอ้ มีสิทธิ์โอ่งแตกนะคะตรงนี้ ทางมันหนืด ฝนมันตกบ่อย ทางมันทรุดค่ะ จำเลย
พ่อมีเสียมบ่พ่อ เสียม เอา เสียมน่ะ เอาไม้ผมไปก่อน
มิดล้อเลยค่ะช่าง มาดูทางค่ะ ตอนนี้ขึ้นเกียร์ดำไม่ได้ นี่ค่ะทาง ดับรถก่อน มาดูหน้ารถค่ะ ดูค่ะ เอียงมากเลย จะเอาขึ้นยังไงเนาะทีนี้ มิดล้อข้างซ้ายเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขุดเพื่อให้
มันก็ปัดมาแต่ฝั่งเก่าครับ มันก็เลยมา
เราพุ่งเข้าหน้างานมันปัดคลองเดิมค่ะ
มันดำบ่ได้ มันค่ำ
มันค่ำ มันดำบ่ได้ค่ะ พี่น้องว่าเอียงบ่ค่ะ แต่เราก็ต้องดำของลงให้ลูกค้าให้มันได้ ถ้าดำของลงนี่ก็ขึ้นได้ค่ะ รถ ก็มารอลุ้นอีกเทื่อว่าขึ้นได้บ่ ทางขาดเป็นราวเด้เนาะพ่อเนาะ บ่คิดว่ามันสิโลมเด้ คิดว่าทางแก่นๆ ได้เลยจ้ะ
กระตกไหลที่รถเห็น
ตกทุกวันเลยค่ะ หน้างานตรงนี้บ้านดงน้อย อำเภอกุดจับ อุดรธานีค่ะ
อันนี้ อันนี้สองรถตรงนี้ สองรถ อัน แต่ว่าเขาบ่รถใหญ่ปานนี้เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเอาขึ้นนะคะ เอารถขึ้นจะเป็นยังไงมาดู ออกไกลๆ จ้า ดำเลย ดำเลย ค้ำ ค้ำ
เออ ค้ำมันก็ถึงนั่นอยู่
ค้ำแล้ว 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 เราจะเทของลงให้
เออ
โอ้ เอียง เอียงคักเลย
เดินหน้าไปอีกก็ได้ประมาณนี้
วางดำ วางดำก่อน
เออ วางดำแล้ว เดินหน้าไป บอกไปเรื่อยเลยที
ฉันเททรายออกแล้วนะคะ จะให้ฝาท้ายค้ำช่วยค่ะ ยันช่วย ดินมันทรุดค่ะ ทรุดบ่อยมาก ทรุดลงเรื่อยๆ เราต้องรีบดั้มลงไปค่ะ รีบดั้มเลย ฝาท้ายค้ำแล้ว ค้ำแล้ว
อ๋อ
วางดำ วางดำ รถเอียงไปนะ
เอียงไปข้างหน้าเลย
เอาค้อนใหม่มาใส่บ่เหรอ ทางแน่นๆ นะ เพราะว่าลูกค้าเอาหินคลุกลงแล้วค่ะ แล้วเพิ่นว่า แล้วเจ้าของบ้านว่า หินตรงนี้ใส่แล้วสองรถ ฝนมันตกทุกวันค่ะ ดินขาดเป็นช่วงเลย บ่ต้องไปเคลียร์ดอกจ้าพ่อ ออกไกลๆ เลยจ้า ขึ้นรถแล้วนะคะ ดำเลยค่ะ ดำเลย เออ รีบดำลงเลยครับ ทีนี้ ทรายท่อนดากมันแล้ว ฝาท้าย ฝาท้ายมันไหนนี่แม่นก
ฝาท้ายมันอันตักไปแล้วล่ะ มันค้ำแล้ว
ฝาท้ายมันเปออกหลายกว่าเก่า ดูค่ะ พี่ทุกคน ฝั่งข้างซ้าย ครึ่งล้อเลยค่ะ ตอนนี้กำลังขุดอยู่ค่ะ ขุดหินลง ลงทรายเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปเอาหินมาลงต่อนะคะ งานบริการคืองานเราค่ะ ลูกค้าสั่งให้ไปลงตรงไหนก็ไปลงค่ะ เราจะเน้นคุณภาพ ส่วนมากจะมีงานบริษัทงานช่างต่างๆ ที่ลูกค้าเรียกใช้บริการทางเราค่ะ ทางเราจะมีหินทุกไซส์ทุกขนาดยินดีให้บริการลูกค้านะคะ ขอแค่ลูกค้าบอก ไม้มันลงอ่ะ ไปข้างล่างเหรอ แม่น ทรายทับแล้ว ไม้มันสั้นเกินไป ยางรถเนี่ยมีปะ นี่เด้ไม้ไหม ตอนนี้กำลังหาไม้ค่ะ <laughs> ได้อยู่พ่อ ไม้ยาวอยู่จ้า ได้อยู่จ้า เจ้าของบ้านใจดีนะคะ ช่วย ทั้งไปทาง เออ มีสิทธิ์เกินอยู่ โอ้ ลอยขึ้นบักสูงเลยบัดเนี่ย นี่ค่ะ ฝาท้ายมันออกไม่กว้าง ล้อมันก็จะดีดตัวขึ้นแบบนี้ ล้อลอย แล้วก็เขี่ยหินใส่ค่ะ เพื่อจะเอารถขึ้นให้ได้ ฝาท้ายเปิดออกไม่กว้างค่ะ เขี่ยหินลงไปเลย ถ้าเราเขี่ยหินฝั่งข้างซ้ายใส่แล้ว เราก็จะวางดัมลงอีกค่ะ ลงอีกรอบ แล้วก็จะยกขึ้นใหม่ ยกดัมขึ้นใหม่ ช่วงนี้หน้าฝนเราต้องทำใจนิดนึงค่ะ ข้างหน้าถ้ามีสเกิร์ตหน้าเนี่ย สงสัยแตกแน่นอน